วิธีรวมคอลัมน์ในโปรแกรม Excel นะครับ อ่าง่ายๆเลยสมมติว่าเรามีรายชื่อ อ่าจะเป็นจะเป็น คำนำหน้าชื่อนามสกุลประมาณนี้นะครับ แล้วเราต้องการให้มันมารวมคอลัมน์กันนะ โดยที่เราไม่ต้องมาก๊อปวางก๊อปวางอย่างเช่น อ่าจะเอามารวมในคอลัมน์ F ทั้งหมดเลย เนี่ย เราก็ ติ๊กคอลัมน์ที่เราต้องการรวมนะครับ แล้วก็กด เท่ากับ แล้วก็เลือกนะ ให้เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการรวมตามด้วย and ในภาษาอังกฤษนะ and นั่นคือตัวนี้ แล้วก็ติ๊กอีก แล้วก็ and แล้วก็ติ๊กเลือกครับ แล้วก็กดเท่ากับ อ่าแค่นี้เอง มันก็จะขึ้นมาว่า นายหม่ำจกมกอ่าอันนี้คือวิธีที่หนึ่ง วิธีที่สอง ทำเหมือนกันครับ วิธีที่สองนี้เราจะต้องการให้ชื่อกับนามสกุลอ่ะมันมี เว้นวรรคที่ห่างกันนะ อ่าใส่เท่ากับ ติ๊ก นาย อ่าแล้วก็ใส่เครื่องหมาย and นะครับ ติ๊กเท่ง แล้วก็ใส่เครื่องหมาย and นะครับ ทีนี้ให้เราใส่เครื่องหมายช่องว่างก็คือฟันหนู แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งที ฟันหนู อ่าแล้วก็ and ตามด้วยนามสกุลครับ กด enter ฮะ จะเห็นว่ามันมีช่องช่องว่างเพิ่มขึ้นมานะ ตรงนี้นะ ถ้าอยากจะให้ห่างอีกก็กด ฟันหนูอ่ะสองครั้งนะครับ ก็คือเซลล์นี้ข้างบนนี่นะ ใส่ spacebar เข้าไปอีกหนึ่งครั้ง อ่ากด enter ก็จะเป็นแบบนี้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้สมมติว่าเราอยากจะได้สูตรเนี้ยเราก็ลากลงมาเลยครับ อ่าสูตรมันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติจะเป็นนาง ส้มเปรี้ยวจี๊ดนายนงช่าช่าเนี่ยนายเท่งเถิดเทิง ข้างบนมันไม่สวยแล้วก็ลากขึ้นไปข้างบน ลากสูตรนั่นแหละอ่าเห็นไหม แล้วทีนี้เราต้องการอยากจะให้มันเรียงตามลำดับอักษรก็เรียงได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาเรียงฝั่ง ฝั่งผลนะ เรามาเรียงฝั่งฝั่งต้นเหตุก็คือฝั่งนี้ นะ เราอาจจะสร้าง สร้างตัวนี้ก่อน คลิกขวา sort ครับ ตรงนี้นะ A Z นี่นะ เรียงลำดับนะครับ A ถึง Z พอเรียงลำดับกด A ถึง Z เสร็จปุ๊บ มันก็จะเรียงลำดับให้อัตโนมัตินะครับ ก็คือกถึงฮอนฮูกนั่นแหละครับ ก็จะมีประมาณนี้